อร่อยอ่ะ นี่ magnum รสมัทฉะ crumble ติ๊ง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  ชิมแล้วมันอร่อยก็เลยแบบ อยากจะรีวิว <laughs> กับคนที่ยังไม่เคยกินนะ ให้ลองเนาะ นี่ ลักษณะข้างนอกก็จะเคลือบด้วยช็อกโกแลต แล้วก็จะมี น่าจะเป็นเม็ดแบบว่าพวกถั่ว ช็อกโกแลตมีความ crunchy นะ เป็น กรอบมากเลย มันก็หวาน ตัดกับรสชาเขียวด้านในนะ ชาเขียวด้านในจะมีความแบบ หอมแล้วก็ ขมขม หวานไม่มาก อร่อยอ่ะ เฮ้ย กรอบมากเลย ซองสีเขียว ไปชิมกันได้เลย 50 บาทเท่านั้น